เหมือนหมามีเขี้ยวเลยดูอะ คือว่า คือยังมีเขี้ยว
ไอ้กูกินซะอยู่วะ
ไปกินซะ ลาเปียกเมื่อละตีนลานะ น้ำลายไงใช้ตีนเปียกเมื่อหรอ
รอก่อน มึงดื้อมึงชอบคาบขยะใช่ไหมโคกมึงต้องโดนทำโทษ บักเนมมึงชอบไล่ไก่ ลูกพี่มึงติดโควิดแล้วเนม ไม่ได้เห็นหน้าลูกพี่มึงหรอก มึงอย่าทำหน้าเศร้า ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ โคก โคกอย่าสั่นโคก โคกอย่าสั่น หิวแห้ง เนม
พอแล้วดิ มึงกินอะไรดิ
เห็นแล้ว
สามสองหนึ่งเริ่มกิน
โอ้โหดูเร็ววะ
หิวแห้ง
เริ่มกิน เชิญรับประทานกันสิวะ